สวัสดีครับ พบกับอสังหาไทยแลนด์ วันนี้จะพาไปชมที่ดินที่นิคมพัฒนานะครับ จังหวัดระยอง ไร่ละ 850,000 นะครับผม เป็นที่ดินแปลงนี้นะฮะ ลักษณะที่ดิน ต่ำฝ่าถนนนิดหน่อยนะครับผม เพราะมีการตักหน้าดินไป ที่ดินเนื้อที่รวมทั้งหมด 10 ไร่ 2 งาน 68 ตารางวานะครับผม ลักษณะที่ดินจะอยู่ รูปลักษณ์ประมาณนี้ ที่ดินจะอยู่ใกล้กับนิคมปิ่นทอง 6 นะครับผม แถวอ่างดอกกาย ห่างจากถนนสาย 15 ประมาณ 700 เมตรนะครับ ก็หน้ากว้างติดถนนยาวประมาณ 100 เมตรครับผม ที่ดินอยู่ใกล้กับถนนสาย 13 ประมาณ 3 กิโลนะครับ และใกล้กับตลาดนิคมพัฒนาประมาณ 6 กิโลครับ แปลงที่ดินด้านหน้าก็ไม่ได้ต่ำกว่าถนนมากนักนะครับ แต่จะมีการสโลปไปด้านหลังนิดหน่อยนะครับผม ก็ยังพอสวยอยู่นะครับ อยู่ในนิคมพัฒนาใกล้ซอย 4 นะครับ สาย 15 ท่านใดสนใจที่ดินราคาถูกนะครับนำไปพัฒนาก็ลองมาชมแปลงนี้ดูนะครับ ไร่ละ 850,000 ท่านที่ดูจนจบคลิปนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ช่องอสังหาไทยแลนด์ ท่านใดสนใจแปลงนี้ก็ผมก็ยินดีประสานงานในการซื้อขายนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอสวัสดีครับ
Your heart in my hands. But if you give me just a little time, I'll show you something you never.